ต้นหอมผักชี ทำให้ทำเหมือนลาบเลยอ่ะ แล้วก็ใส่ ทอด มีอะไรกระทะหนึ่ง ว่า เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำลาบ หมูลาบ ก็ทอดนะคะเนี่ย ก็นะคะมัน ให้ทำลาบแบบ ทำลาบ ใส่เครื่องลาบหมดเลยค่ะ เปรี้ยวๆ หอมหอมข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ เปรี้ยวๆ หอมหอมข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ ผัด ลูกแม่ กินเสร็จยังลูก ก็ผักชีข้าวคั่วมะนาว เสร็จแล้วป้าก็มาทอด นะคะ ทอดนะคะ ก็ไปทอดค่ะ จะได้ไม่ เอียนนะคะ ทอดหลัง ใส่พริกทีหลังเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ทำเหมือนกับลาบเลยก็ผักชีข้าวคั่วมะนาว เสร็จแล้วป้าก็มาทอด นะคะ ทอดนะคะ ทอด ทอด มีอะไรกระทะหนึ่ง ผัด ลูกแม่ กินเสร็จยังลูก เตรียมหั่นอันนี้หั่นแล้วค่ะ หั่น เตรียม กด ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ไม่ใส่พริกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่พริกทีละไปดูข้าวคั่วใส่มะนาว ทอด มีอะไรกระทะหนึ่ง นี่ป้าทอดเสร็จแล้วจ้ะ ทอดเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้วจะเตรียมหั่น
ป้าเด็กได้29แต่มีอิสลาม2นะจ๊ะ
จ้ะ ต้นหอมผักชี เอามาทำเหมือนลาบเลยอ่ะ แล้วก็ใส่ ตัง ใส่พริกทีหลังเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ทำเหมือนกับลาบเลยค่ะ เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำเหมือนลาบ เหมือนลาบ ทอด ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ไม่ใส่พริกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่พริกทีหลัง แล้วก็จะทอด ถ้าทำ ลาบ ทำลาบแบบทอดเปรี้ยวๆ หอมๆข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ ป้าทำ เตรียมหั่นอันนี้หั่นแล้วค่ะ หั่นเปลือก นะคะมัน ให้ทำลาบแบบ ทำลาบ ใส่เครื่องลาบหมดเลยค่ะ นี่ป้าทอดเสร็จแล้วจ้ะ ทอดเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้วจะเตรียมหั่น
ป้าเด็กได้29แต่มีอิสลาม2นะจ๊ะ
ก็ไปทอดค่ะ จะได้ไม่ เอียนนะคะ ทอด ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ไม่ใส่พริกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่พริกทีหลังก็ไปทอดค่ะ จะได้ไม่ เอียนนะคะ ทอด ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ไม่ใส่พริกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่พริกทีหลังนะคะมัน ให้ทำลาบแบบ ทำลาบ ใส่เครื่องลาบหมดเลยค่ะ จ้ะ ต้นหอมผักชี เอามาทำเหมือนลาบเลยค่ะ แล้วก็ใส่ ทอด ว่า เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำลาบ หมูลาบ อันนี้มันลาบทอด ทอดเสร็จแล้วก็มาทอดนะ ก็จะเหมือนลาบนะคะ แล้วก็จะทอด ทำ เขาเรียกว่าทำ หมูลาบทอดเปรี้ยวๆ หอมหอมข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ เปรี้ยวๆ หอมหอมข้าวคั่ว เดี๋ยวเราไปทอดนะคะ แล้วก็ทำเป็น เบเบ ทำเหมือนเครื่องลาบเลยนะคะ เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำลาบ หมูลาบ ก็ผักชีข้าวคั่วมะนาว เสร็จแล้วป้าก็มาทอด นะคะ ทอดนะคะ ใส่พริกทีหลังเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ทำเหมือนกับลาบเลยค่ะ เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำลาบ หมูลาบ เนี่ย ทอดลาบค่ะต้องทำลาบ หมูลาบ พี่น้องจ๋า นี่ ป้าทำ อันนี้มันลาบทอด ทอดเสร็จแล้วก็มาทอดนะ ก็จะเหมือนลาบนะคะ ทอด ทำ เขาเรียกว่าทำ หมูลาบทอดก็ใส่มะนาว นะคะ ให้ทำลาบแบบ ทำลาบ ใส่เครื่องลาบหมดเลยค่ะ ไปดู ใส่พริกทีหลังเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ทำเหมือนกับลาบเลย ทอด มีอะไรกระทะหนึ่ง ทอด มีอะไรกระทะหนึ่ง เตรียมหั่นอันนี้หั่นแล้วค่ะ หั่น เตรียม ถ้าทำ ลาบ ทำลาบแบบทอดแบบ ทำให้เด็กกินค่ะ นี่ไม่ใส่พริกนะคะ ถ้าใครจะกินเผ็ดก็ใส่พริกทีหลัง พี่น้องจ๋า นี่ ป้าทำ ผัด ลูกแม่ กินเสร็จยังลูก ตัง ใส่พริกทีหลังเอา ใส่ข้าวคั่ว ใส่มะนาว ทำเหมือนกับลาบเลย แล้วก็ทำเป็น เบ เบ ทำเหมือนเครื่องลาบเลยนะ